เอาล่ะน้องๆหนูๆนี่คือ Toilet Tower Defense Map นี้เป็นของจริงตามที่บอกกันนะครับแนะนำกันมาก็เล่นให้ดูไปแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านี้ออกแนวห่วยไปนิดนึง เดี๋ยวนะแล้วพี่โอจะ เล่นอะไรได้บ้างวะเนี่ย มีอยู่แค่2ตัว อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาต้องทำอะไรอ่ะ Open กด Open แล้วไง คืออะไร ได้อะไรมาเฮ้ย กล่องปริศนา เฮ้ยใหญ่โต ตัวอะไรจ๊ะ ตำรวจจราจรหรือไง Firework Cameraman โอ้ Cameraman กับพลุนั่นเอง มีอีกใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าจะมีอีกแฮะ เปิดอีกได้ไหมเนี่ยสนุกจังเลย นี่ มีพลุ วีดบึ้มมาเนี่ย เปิดมาสิ ปึ้ง อีหยังวะ เหมือนเดิม แลด้วยอันนี้แล ไหนอีกทีได้ไหมนี่ไงล่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมีแลใช่ป่ะ มันจะมีแลกับไม่แลเหรอ เดี๋ยวนะเปิดอีกทีแล้วกันเปิดให้หมด นะเปิดให้หมดตูด ใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายมากใครชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเลเวล1 Firework Cameraman แลหมดเลยทุกอัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะตัวเอง เดี๋ยวนะอันนี้ใช้ได้ไหม100เดียวเองด้วย น่าสนใจ ตอนนี้เรามีทั้งหมด3ตัวใช่ไหม มีกว่านี้ไหมอะ แล้วเหรียญนี่ทำอะไรได้อะเดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตลองหมุนๆดูก่อน อันนี้คืออะไรวะ AFK Farm สำรวจแป๊บนึงนะเด็กๆ Toilet Lab น่าจะเป็นแมปนะอันนี้อะไรเนี่ย Cameraman HQ Happy New Year จะบ้าเลยไงผ่านปีใหม่ไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นตัวเทรดหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่าเหรียญมันใช้ทำอะไรเนี่ยComing soon ไม่มีอะไรก็ coming soon Paradise ไม่ใช่ Paradise Palm Paradise ตายตาหนอตา เดี๋ยวนะ แล้วตรงนี้คืออะไร อันนี้ endless mode endless mode toilet fortress new lobby บวก plaza โอเค นี่คืออะไร VP reward claim เรามันธรรมดาไม่ใช่ VIP เรามันธรรมดาสุดๆนี่อะไรก็ไม่รู้อะเขาเทรดกันเหรอ สงสัยจะเทรด เดี๋ยวนะเมื่อกี้ Happy New Year เป็นอะไรวะ นี่ไง Summon Unit Summon Unit เนี่ยต้องทำยังไงเดี๋ยวดูก่อนสิ ทำอะไรได้บ้างสวัสดีครับผมอยาก summon unit ครับ ทำไงอะ ไม่ได้ฮะ กดไม่ได้อันนี้เหรอกดนี่เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ย อ๋อต้องมีเหรียญทองไม่ ต้องมีอ๋อเดี๋ยวนะต้องมี100ใช่ไหม เรามี50พระเจ้าจนสุดๆกระโดดหนีเลยดีกว่า อ้าวเฮ้ยติดกระโดดนี่อ้าวเฮ้ยใครมาแอบอยู่นี้เนี่ย ไม่มีอ้าวเมื่อกี้ตาฝาดหรือไง โอเค งั้นเราไปลุยที่ไหนดีอะ ทะเลทรายเหรอ Cameraman HQ Headquarter ใช่ไหม ลองดูไหมมันยากว่ะเนี่ยลองไปดูหลานนี้แล้วกันอ่ะไป ลองดูนะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะ บอกให้ไปลุยคนเดียวด้วย ถ้าเราเอา200มันจะเกินตัวไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้า200จะเกินตัวไปไหม เดี๋ยวก่อน ขออีกอันอีกทีแล้วกัน พอไป100เดี๋ยววันนี้เราจะให้ได้เหรียญทองครบ100แล้วเราจะไป summon กัน อ้าวแล้วมันจะออกทางไหนอะ อู้นั่นไงปะโท มาแล้ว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  ลองของใหม่ก่อน firework มา อันนี้ด้วยปึ๊บอ่ะ ยิงตู้โบ โอ้โหโคตรโหด โหดไหมเนี่ย เฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยของใหม่หวัดดีพี่โอ้โหใช้ได้ เฮ้ยอย่างนี้แจ๋วอย่างนี้โอเค นี่ firework กระจุยกระจาย ตายหมู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ดีลูกดี ยิงไป บึมบอมอย่างนี้โอเคถือว่าวางแผนได้ถูกต้อง ตรงนี้อะไรเขียวๆเนี่ย โอเคอย่างนี้จัดว่าแจ๋ว skip มา wave 2มาเลยดีกว่าตัวเอง อย่างนี้พี่โอต้องยังไงดีเนี่ย ให้มันวิ่งมาอย่างนี้เหรอมันจะดีเหรอ ไม่ดีแน่แท้ดักตบไว้ก่อนหน้าประตูตัวนึงอะ นี่ ดักตบหน้าประตูไว้ตัวหนึ่งโอเค แจ๋วละแค่นี้ก็แจ๋วละ ตังขึ้นเรื่อยๆจัดว่าแจ่มนี่ดักตบหน้าประตู โป๊ะนี่สกัดดาวรุ่ง นี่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 โอเค อย่างนี้ต้องจุดพลุนี่ไอ้เจ้าตัวจุดพลุนี่โหดใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ อ้าวอย่างนี้สบายดีครับ skip เลยดีกว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน วางจุดดีๆก่อน ตรงนี้แล้วกันแต่แถวนี้น่าจะเหมาะเหม็ง น่าจะเหมาะเหม็งเหม่งจ่ายนะตรงนี้โอเค มาเลย นี่แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวดักตบให้ อยากรู้เหมือนกันว่าตรงนี้ถ้าอัปเกรดมันจะเป็นอัปเกรด250เลยเหรอ พูดเป็นเล่นนะตัวเอง ไม่เอา เอานี่มาตบตรงนี้ไหม มาตบตรงนี้ป่ะ โอเค นี่ ยิงเป็นนี่แน่โอ้โหยิง firework นะนี่ พุนี่ให้มันรู้ซะบ้าง โคตรโหด โหดนะจ๊ะตัวเอง ละครับ skip ไปเลยดีกว่า wave 3ให้ wave 4มันมาเลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว ไอ้อะนี่ แล้วก็นี่ก็มาตรงนี้ซะหน่อยนึง นี่ดักคอไว้ โอเค รู้เรื่อง นี่ ไม่น่ารอดนะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2นาที เดี๋ยว ตอนนี้235เหรอ250แล้วขอลองอัปเกรดกันหน่อยแล้วกัน โคตรโหดแล้วตอนนี้ มีอะไรอีกไหม เฮ้ยสบายนะตอนนี้ แรงขึ้นไหมเนี่ยลองดูสิ บุ๋ย หายเลยครับ เหมือนถูกแบ็คโฮดูดเลยตอนนี้ เอาละจ้า อันนี้ก็อัปเกรดหน่อยได้ไหมอ่ะ250ไม่มีตังค์พอ ปะโถเอ้ยเดี๋ยวงั้นเอา เน้นจำนวนก่อนแล้วกันนะ เน้นจำนวนเน้นจำนวนปึ๊บโอเค บุ๋ย โอเค อะไรมาอีกเนี่ย โอเคจัดว่าแจ๋ว นี่ ไปดักตบตรงนั้นตัวไหม โอ้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวตรงนี้ไม่ได้ด้วยฮะ ตรงนี้แล้วกันดักตบตรงนี้ตัวหนึ่ง โคตรเท่ แล้วก็ตรงนี้อัปเกรดไป นี่แน่ รู้เรื่องกระเบื้องแตกบอกเลยย้ายได้ไหมเนี่ย Target first last คืออะไรวะ Strongest Weakest first first โอเค โอเคอ๋อมันให้ target นั่นเอง อัปเกรด ปึ้งตบให้ร่วงตรงนี้ เดี๋ยวก่อนยิงพลุกันสนุกสนานแล้วตอนนี้ บึ้ม นี่แน่ มาเลยจ้า มาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้ มา ตรงนี้รอพร้อมอัปเกรดกันอยู่แล้ว น่าจะผ่านกันได้ยาก ดีมากเดี๋ยวรอเว้นระยะจะ skip เลยนะ นี่ เขาต้องวางกันอย่างนี้หรือเปล่าหนูๆ ใครมีเทคนิคดีๆก็บอกกันได้นะจ๊ะ โคตรโหด นี่คือด่านที่อยู่ใน Camera Headquarter ใช่ไหม ก็คือสำนักงานใหญ่ของ Camera นั่นเอง skip มันซะเลยมาลุยต่อดีกว่าตัวเอง 250อัปเกรดตรงนี้แหละ อัปเกรดด้วยนี่แน่ อัปเกรดอย่างอันนี้500 500อันนี้ด้วยอัปเกรดไปเลยยังไม่ต้องใช้นี่หว่าเดี๋ยว นี่มาทำไมเนี่ย อัปเกรดด้วยกัน ไหนๆก็อัพละอัพไปเลยแล้วกัน นี่ skip ไปเลยดีกว่าเด็กๆมาละ wave 8กระจอกงอกง่อย นี่ เจอนี่ดอกไม้ไฟสีชมพู เมื่อกี้ยิงสีอันนี้สีฟ้าเปลี่ยนสีได้ อย่างกับปีโป้ โคตรโหดบอกเลยว่าโคตรโหด พอหรือยัง ยังไม่พอ เฮ้ยนี่ทำไมนอนอ๋อไม่นึกว่าดูแล้วนอน บาบอ อัปเกรดอย่างนี้อีกทีนึงโคตรโหด นี่ก็ max level แล้วด้วยตอนนี้อันนี้ยังไงต่อ ยังไงต่อไหมสิ อัปเกรดตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ เอาดอกไม้ไฟมาตรงนี้สักตัวหนึ่ง โอเค รู้เรื่อง skip ไป ดอกไม้ไฟก็อัปเกรดไป โหดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ย มันเร็วด้วยแฮะ ตอนนี้มันเน้นตัวเร็วฮะ แต่เราก็วางหมากไว้พอสมควรนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ วางเก็บไว้ตัวนึงไหมอย่าพึ่งเลยดีกว่า เน้นเน้นแน่นๆตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวกันนะใจเย็น ได้อยู่นะโอ้ ตอนนี้ตรงนี้น่าจะคุมอยู่แหละ โอเค งั้น เดี๋ยวดอกไม้ไฟแถวๆนี้ดีไหมอะ เอาละครับจุดดอกไม้ไฟกันเละเทะช่วงนี้ แล้วก็ พี่หมออยู่นี้พี่หมอ สักทีหนึ่งโอเค โอเค ดอกไม้ไฟตรงนี้ด้วยโอเค อัปเกรดอย่างสวยงาม แจ๋ว เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นหนุ่มสาว เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อไม่พอแล้วมี15ตัวก็ได้15ตัว โอเคลืมไป เต็มอัตรา ตอนนี้ไม่รับสมัครเพิ่มแล้วครับ มาเลยดีกว่าเด็กๆเวฟ11แล้วไงนะน้องหนู นี่แน่ ตอนนี้เดี๋ยวนะ นี่มัดเคนชิโร่นี่ ส้มวาร์ป อัปเกรดไปเลยดีกว่า ดักมาตั้งแต่ตอนแรกเอาก่อนเลย เอาก่อนใครไปก่อนเพื่อน จัดว่าแจ่ม โผล่หัวมาซะดีๆเด็กๆนี่ต่อยก่อนทีหนึ่งปุ๊บปุ๊บเร็วขึ้นเร็วขึ้นโอ้โห จัดว่าแจ๋วโอ้โห ดีมาก โอ้สุดยอด ดักทางได้ดี ปึ๊บอัปเกรดทีนี้ปึ๊บโคตรโหดตอนนี้ หาแล้วครับยิงกระจุย ยิงกระจุยช่วงนี้ อย่าหวังว่าจะได้รอด มาเลยจ้ะตัวเอง น้องๆบางคนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่โอดูกระจอกนะใช่ครับยอมรับกระจอกจริง ไม่เถียงเลยเถียงสักคำไหมล่ะ ไม่เถียงเลยสักคำเห็นไหมล่ะ นี่แน่ บอกแล้วว่ากระจอกจริงไม่ใช่กระจอกปลอม แมปจริงแล้วกระจอกจริง นี่อะไรอะตัวอะไรโผล่มาเฮ้ยโอ้สบายเลยอย่างงี้ ไอตัวแรกเก็บเรียบโอ้โหสบายมากไม่ทันได้คลอดออกมาเลย เอ๊ะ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 ปึ๊บ โอ้เสียดายน่าสงสาร เกิดมาก็ตายเลย เดินเล่นดีกว่า จอกมากเรียกว่าจอกมากอะ มาอีกไหมมีอีกเปล่า โอ้ตอนนี้700 715แล้วอะโคตรโหด เดี๋ยวอัปเกรดไปก่อนโคตรโหดตอนนี้ เดี๋ยวอันนี้ sell ก่อน แล้วก็มาตรงนี้ บุ้ยนี่แหละตรงนี้แหละ เดี๋ยวก่อนอัปเกรดตรงนี้เผื่อไว้ก่อนปึ้งปึ้งปึ้งโอเค you need money ใช่ ในเกมก็ต้องการ money ชีวิตจริงก็เช่นกัน บ้าบอที่สุด auto skip เลยได้ไหม auto skip ไปเลยดีกว่า มา wave 15เริ่มต้น มันมีกี่ wave วะลืม เฮ้ยเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ โอ้ยอัปเกรดอีก 1,500 เลยเหรอ เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ยทำไมมันอัปเกรดถึง 1,500 เลยเหรอ เดี๋ยว พลังอัปเกรดอะไรมันรุนแรงขนาดนั้นเดี๋ยว ถ้าอย่างนี้ก็แจ๋วสิครับ อัปเกรดอีก605มา เดี๋ยว 1,500 จะอัปเกรดตัวนี้นะ เพราะมันอยู่ริม น่าจะง่ายขึ้นนะ อย่างนี้ พอมีน่าจะไปลุย ระดับ normal ละ เดี๋ยวเราจะเจอถั่วงอกมีผมกันนะครับ ตอนนี้ขอกลับมาซ้ำงานก่อนแป๊บหนึ่งเก็บงานเรียบร้อย auto skip เลยสิครับ มา16ละ เก็บมารัวๆ 1,320 ละ 1,350 เร่ง speed ได้ไหมเนี่ย ชักหงุดหงิดรำคาญใจ อันนั้นเราอัพเต็มยังเต็มแล้ว max level โอ้โหเอาตัวนี้ก่อนเลยไหม ตัวนี้มันน่าสนใจเนี่ย อัปเกรดไปเลยแล้วกันโคตรโหดตอนนี้ โอ้โห ยิงทั้งรัศมีในการยิงนี่เร็วไกลมากด้วยแล้วก็ยิงเร็วขึ้นด้วย ออกมา2ตัวก็บายัน ตายหมู่ โอ้โหโคตรโหด โหดไป โอ้ยโหดไป จะรอดไหมเนี่ย อัปเกรดตัวนี้มาด้วย ตัวนี้ก็อีก 1,500 เหรอ ระยะนี่บอกได้เลยว่า ตายหมู่ครับ มือปืนมือพลุ เรียกว่ามือพลุดีกว่า นั่นตัวอะไร ลาดมาละโอ้จะลาดยังไม่พ้นเหมือนกัน โคตรโหด มาเลยดีกว่าตัวเอง อัพอีกได้อีกไหมเนี่ยอัพได้อีกไหมอัพได้ 1,500 โคตรโหดมาแล้วครับ ไม่รอดละบอกได้เลย ต่อให้บอสก็บอสเถอะ ไม่น่ารอด นี่ ยิงแบบเป็นหมู่คณะด้วย ยิงทีหายทั้งก๊ก มาเลยจ้ะ ลาดใช่ไหมโอ้โหยิงแรงด้วย ยิงแรงยิงไกล แถมยิงเป็นกลุ่มอีกต่างหาก โคตรจริงเลยจริงมาแล้วตำรวจมาแล้ว20เวฟ20มาเลยตัวเอง ไม่พ้นเนี่ย มาเลยเท่าไหร่เท่ากัน ส้วมพวกนี้กระจอกไปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนรอบหน้าเดี๋ยวว่ากันพี่โอมาแน่ เอาละครับสวัสดีบอสไม่บอสแค่ลาสเฉยๆเหรอ เฮ้ยบอสมาแล้วเหรอไอ้นี่ไงเจ้าถั่วงอกสวัสดีเจ้าถั่วงอก โดนรังแกแน่ถั่วงอกโหยับโดนยิงยับ บอกเลยถั่วงอกยับ เปื่อย บอกเลย ตุ้มตาม เละ โอ้ยยิงกันอย่างนี้ ไม่พ้นโค้งแรกเรียบร้อยฮะ โอเคกับล็อบบี้ ตามสัญญา เราจะไปอัญเชิญกันเดี๋ยวก่อนอัญเชิญอยู่ไหนเนี่ย summon ไหนมาดูซิ summon อยู่ไหนแถวๆนี้เปล่านี่ไง โอเคเรามา summon กันเถอะทุกคน summon unit นี่ summon เรามี100เหรียญแล้วครับเอี้ยงวันนี้ camerawoman ได้ camerawoman มา อ่ะ เดี๋ยวรอบหน้ามาใช้ใหม่ เดี๋ยวลองมาทดสอบกันดูอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะจ๊ะตอนนี้เสียงไมค์กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ